Smart Cab โฟร์ Wheel Drive ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยหรือขับหล่อๆ ก็สนุกได้ไม่มีสะดุด Toyota REVO Smart Cab โฟร์ Wheel แล้วที่สำคัญเป็นปี สองพันสิบหก ด้วย ตัวนี้มาพร้อมกับไฟนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์โรงงานเลย และโฉมหน้าจะเป็นหน้า ROCCO ด้วย ข้างล่างจะเป็นไฟสปอตไลท์ให้ด้วยค่ะ สำหรับล้อเป็นล้อ Goodyear Performance เอช ยู วี ขอบ สิบเจ็ด วิ่งได้เกาะถนนดี สติกเกอร์ สี่คูณสี่ Diff Lock สำหรับด้านหลังมาพร้อมกล้องมองหลังถอยสะดวกง่ายต่อการขับขี่ ด้านหลังเป็นกันชนโครเมียม ประตูแคบสามารถเปิดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พวงมาลัยเป็นระบบมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกล้องมองหลัง และที่สำคัญมีโหมด Eco Mode และ Power Mode ใส่เข้ามาในรถตัวนี้ด้วย สำหรับเบาะเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาล แล้วตะเข็บยังแน่นจากโรงงาน เบาะด้านหลังยังใหม่พลาสติกยังไม่ได้แกะ และรับไปเลยกุญแจรีโมทสองดอก สำหรับห้องเครื่องหล่อฟิตสตาร์ทติดง่าย แผ่นเพจมอกมีครบ และที่สำคัญเป็นรถเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota REVO Smart Cab สองจุดสี่ E Plus คันนี้ ปี สองพันสิบหก กับราคาแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น โทรมาตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า แปดแปดเจ็ดเจ็ด รุ้นรับโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย แถมยังได้คูปอง สามพัน บาทกลับบ้านไปอีกด้วย